สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปาย ที่เคารพรักและคิดฮอดคิดถึงคือเก่า มื้อนี้ก็เป็นวันสบายสบายตามเคย คุยกันไปตามภาษา มื้อนี้ก็มาแสดงแป๊ดเลย วันหยุดเนาะ วันที่เรามีความสุข ความสุขของเราก็คือวันหยุดนี่ล่ะ นี่ล่ะ วันนี้ก็เปลี่ยนมุมมั่ง เปลี่ยนมุมแน่ ต้นไม้ เป็นหยังบ้านข่อยถึงมีแมงหวี่หลาย ก็ย้อนว่าข่อยมีต้นไม้หลาย ข่อยปลูกต้นไม้ไว้ในบ้านข่อย ต้นวาสนงวาสนาบ่นะ วาสนาข่อยดีหลาย สูงใหญ่ ใหญ่กว่าข่อยแล้ว ซื้อมาปลูกตั้งแต่ต้นน้อยๆ เอามาชำต้นน้อยๆ ต้นน้อยๆ ส่ำฝ่ามือ บัดนี้มันใหญ่กว่าข่อยแล้ว แสดงว่าเราปลูกอะไรก็สวย ปลูกต้นวาสนา ปลูก อันนี้เขาเอิ้นว่าต้นอิหยัง ข้อยก็ลืม ต้นอิหยังสักอย่างน่ะ ข้อยก็ลืมแล้ว จำชื่อมันบ่ได้แล้ว ต้นมังกร ลิ้นมังกร อันนี้ก็วาสนาคือกัน วาสนาก็มีหลายพันธุ์ มีหลายพันธุ์ อันนี้ก็ได้มาตั้งแต่ต้นน้อยๆ คือกัน ปลูกมาต้นน้อยๆ แต่มันอยู่กับเราได้นาน เพราะว่าสงสัยเรามีวาสนาหลายหั้นนะ ต้นไม้มงคลอันไหนที่เราปลูกไว้ มันอยู่นำได้ อยู่นำเฮาโดน ก็แสดงว่าเฮามีวาสนาต่อกัน มันก็เลยอยู่นำเฮาได้โดน ไม่จำเป็นต้องซื้อของแพง มีแต่ซื้อแนวราคาถูกๆ ซื้อแล้วเอามาขยายพันธุ์เอาเอง ตามที่เราได้เป็นเกษตรกรเนาะ เฮาเป็นเกษตรกร เฮาก็เอามาต่อยอด ปักชำ ต่อกิ่ง ปักชำ ขยายพันธุ์ ทำอะไรได้เราก็ทำไปค่ะ เพราะว่าเราเลือกไม่ได้ ที่นี่มันหนาว บ้านเมืองหนาว อันนี้ข้อยก็ผักแพวข้อย ผักแพว มันผักแพว อันนี้ได้มาจากประเทศเบลเยียม ได้มากิ่งเดียว ไปซื้อมากิ่งหนึ่ง ซื้อมากิ่งหนึ่งจั่งซี้ล่ะ กิ่งแล้วข้อยก็มาชำเอา ข้อยก็มาปักชำ ข้อยก็ได้กิน ข้อยก็ขยายพันธุ์เต็มไปเบิดเลย แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันหนาว ข้อยย้านมันตาย ข้อยเอาเข้ามาไว้ในบ้าน พอให้มันได้มียอด ปักชำต่อไป ปีจักหน่อยนี่ แดดก็มา แดดมาเดี๋ยวข้อยก็สิชำ ชำแล้วข้อยก็สิเอาไปไว้นอกบ้าน บัดนี้เวลามันถืกแดดมันสิ งามงาม รักษาไว้เนาะ อันใดอยู่ข้างนอกตายเบิด เหลือแต่ก่าง เหลือแต่กิ่งแห้งเหี่ยวลงตายเบิด ซาวอันใดก็ซาวเข้ามาไว้ในเฮือน ข้อยไปเฮ็ดงานมื้อนั้นมันเป็น จากฮ้อนๆ อยู่นะ จากเท่าใด จาก 14 15 องศา มื้อเดียว 0 -1 องศา -4 องศา มื้อ ข้อยกลับมาบ่ทัน มาฮอดบ้านเปิดประตูเข้าไป แม่ ผักข้อย ผักข้อยนอน แสบแลบสาบลาบนอน หักคอ คอหักนอน ก็ละเสียดายหลาย สามีข้อยก็บ่เบิ่งให้ข้อยเด้ เบิ่งหยังบ่เป็น พ่อยอดชายทูนหัว เนาะ แนวเพิ่นเป็นลูกคนรวยอะนะ ลูกคนรวย ลูกพ่อแม่ พ่อแม่ทำให้หมดจั่งซี้นะ ก็เลยเฮ็ดหยังบ่ค่อยเป็น เฮ็ดเป็นอยู่นั่นล่ะ เฮ็ดเป็นตามอันที่ลาวเรียนอันใดมา ลาวก็เฮ็ดอันนั้นเป็น ลาวเรียนเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ อิเล็กทรอนิกส์ อิหยังของลาวหั้น ลาวก็เฮ็ดเป็นเบิดอยู่ เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ ไอที ทุกสิ่งทุกอย่างของลาวนั่นล่ะ แนวจั่งซั้นลาวเฮ็ดเป็น ลาวถนัด เพราะว่าลาวเรียนมาเนาะ แต่ว่าแนวจั่งซี้ จั่งซี้ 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 คือเฮานี่ อันก็เป็นงานของข้อย เพราะว่าข้อยเฮ็ดมาตั้งแต่น้อยๆ เนาะ ทำเป็นตั้งแต่เล็กๆ น้อยๆ มันก็เลยเป็น เราอย่าหยุดเรียนรู้ แม่นบ่ บ่ว่าเฮาสิอยู่ไส เฮาอย่าหยุดเรียนรู้ เฮาต้องเรียนรู้ต่อไป นึ่งข้าวเหนียวเอาไว้ ขณะที่รอข้าวเหนียวสุก มาฝอยกับพี่น้องจักหน่อย นึ่งข้าวเหนียวแล้วก็นึ่งหัวมันลงไปนำ เดี๋ยวก็สิเฮ็ดขนม เฮ็ดขนมแล้วก็ไปเฮ็ดเอาไปกินที่ทำงานน่ะนะ กิน จะมีช่วงเบรกสองช่วง เบรก 10 โมงเช้า เฮาก็กินกาแฟ กินกับขนมที่เฮาเฮ็ดนั่น กระป๋องกาแฟ ข้าวเหนียวมูน เฮ็ดง่ายๆ นี่ล่ะ บ่เฮ็ดหวานแฮง แล้วข้าวเหนียวมูน มูนใส่มัน มันแก้ว มันแดง มันแก้วแดง มันอิหยังเฮานี่ล่ะ เฮาอยากกินหยังเฮาก็ใส่ลงไป ก็ทำเป็นปั้น เป็นปั้น เป็นปั้น เฮ็ดไว้ เพราะว่าถ้ามีแต่ไปซื้อเขามันแพงเด้ แพงแล้วก็บ่แซ่บ ฝรั่งก็บ่ได้มีหยังหลายแตกต่าง ก็มีขนมปัง ข้างในไส้ก็หวานเป็นตาตาย มีแต่น้ำตาล หวานคักหวานแน่ หวานแฮง สู้ข้าวเหนียวมูนข้อยบ่ได้ ข้อยเฮ็ดไป ฝรั่งตาเหลียวแมบแมบเบิ่ง ยายอันนี้เอาอะไรเอามากิน ว่า ได้หยังมากิน พากันตาเหลียกเบิ่งข้อย ผู้ใดดีนำข้อยก็ให้กิน <laughs> ผู้ใดเฮ็ดบ่ให้ดีข้อยก็บ่ให้กิน เนาะ ข้อยเรียนรู้แล้วนะ เรียนรู้ที่จะอยู่กับคน คนไหนดีเราก็ดีตอบ คนไหนไม่ดีเราก็ทำเหมือนเขานั่นแหละ เขาเฮ็ดจั่งใดเฮาก็เฮ็ดจั่งซั้นล่ะคืน ข้อยก็บ่แม่นพระอิฐพระปูน ข้อยพยายามเฮ็ดดีที่สุดแล้ว ข้อยเฮ็ดดีที่สุดแล้ว ทำดีที่สุดแล้ว ไม่เห็นมีใครเข้าใจ คนมันเข้าใจยาก มันก็บ่เข้าใจคือเก่า มันปึก ตาย นอนในกะโลงมันก็บ่เข้าใจ คนบ่เข้าใจ สอนจั่งใดเว้าจั่งใดก็บ่เอาความดอก ใช่ไหม คนไม่เอาหูคน บ่เอาก็อย่ามาใกล้ข้อย ข้อยเป็นคนบ่ยอมคนคือกัน ต่างคนต่างไม่ยอม ต่างคนต่างมีฮูของตัวเอง ซี้ล่ะ ฮูข้อยเห็นบ่นี่ <laughs> อายข้อยบ่ซุเจ้า ซุเจ้าอายข้อยบ่ ติง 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 ตริง ติง ติง ก่อนที่เราจะไปขึ้นเวที เราก็ต้องช็อตสองช็อตจักหน่อยนะ ดูโทนแต่งหน้าวันนี้ สีฟ้า ธรรมดาสิหาสีเขียวนำ สีเขียวบ่มี แต่งหน้าอ่อนๆ หน้าก็บ่ได้เติมหยังหลาย แค่เติมแต่สี เอาหน้าสดๆ ด้วย เติมนิดเติมหน่อยนะ เติมนิดเติมหน่อยนั่น ติง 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 เฮ้ย เนาะ จะแม่นอยู่ไกลประเทศไทยนี่ก็ได้ ยามอยากกลับบ้านเฮาก็บ่ได้กลับได้ง่ายๆ ว่าได้เข้าไปตรวจสอบเบิ่งสายการบินอยู่ ทิกเก็ตว่ามันแพงส่ำใด เขาว่า มีแต่คนเขาว่าแพงขึ้นสองเท่า สองหรือสามเท่าแล้ว แพง มันแพงอีหลีบ่หั่นดอก ข้อยบ่ทันไปเบิ่งอยู่ บ่ได้เข้าไปเบิ่ง เดี๋ยวสิลองเบิ่งอยู่ดอก เดี๋ยวเปิดคอมพิวเตอร์ดูว่ามันแพงขนาดไหน ก็อยากไปยามบ้านอยู่แล้วเนาะ เห็นว่าก็ได้ ทำแต่งาน หนีหนาว ปีหน้าพุ้นละ ปีหน้าค่อยไป หนีหนาว สักเดือน 11 12 13 เดือนธันวาล่ะมันหนาว ธันวา มกรา อีก 2 เดือน 3 เดือน แล้วแต่ แล้วแต่ลางานได้ ลางานได้ก็ไป ลาไม่ได้ก็ไม่ไป สงสัยข้าวเหนียวเราจะสุกแล้วนะคะ เป็นช่วงเวลานึ่งข้าวเหนียวอยู่ค่ะ นึ่งข้าวเหนียว ก็เฮ็ดอันเนื้อตุ๋นไว้ แต่ว่าข้อยสิตุ๋นซะก่อน แล้วข้อยจั่งค่อยสิเอาไปอบ มันก็จะได้กินแบบนุ่มๆ นิ่มๆ กินง่ายๆ อบเอา อบแล้วก็ใส่เครื่อง เราอยากกินรสไหน รสชาติไหน เราก็จั่งค่อยใส่ลงไป เติมลงไป กับข้าวเหนียว ไปค่ะ นี่คือการฝอย ฝอยประจำวันหยุด มื้อนี้วันอาทิตย์ อาทิตย์สีแดงแรงฤทธิ์ สีแดงแรงฤทธิ์ สวยนะ งามบ่ ปุ๊บปุ๊บปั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 ๊บปุ๊บปุ๊บ ไปเบิ่งข้าวเหนียวกัน ค่อยเจอกันค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ ฝอยตามเคยล่ะ บ่มีหยัง